คนไทยเริ่มรู้ข่าวกันหรือยังแล้วก็เขาเข้าไปใช้บริการกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับเราก็พยายามประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดนะครับก็ ตอนนี้นะครับก็มีคน ใช้งานอยู่พอสมควรเลยนะครับโดยบริการที่เราทำเพิ่มมาตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มให้บริการเนี่ยตอนนี้มีบริการรวมทั้งหมดเนี่ย84บริการแล้วนะครับอยู่ในแอปนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีคนดาวน์โหลดนะครับอยู่ทั้งหมดประมาณ 420,000 ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มีคนที่เข้าไปกดนี่ครับเพื่อจะใช้งานดึงข้อมูลตรวจสอบนู่นตรวจสอบเนี่ยทั้งหมด4ล้านกว่าครั้งแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ผมคิดว่าน่าพอใจนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มันมีบริการยอดนิยมด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองเรียนให้ฟังนะครับก็อย่างเช่นตรวจสอบเรื่องเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช็คสิทธิประกันสังคมนะครับเช็คข้อมูลส่วนบุคคลจากกรมการปกครองนะครับทำเรื่องเครดิตบูโรสิทธิรักษาพยาบาลนะครับเช็คข้อมูลทะเบียนรถใบสั่งจราจรก็สามารถจะชำระเงินนะครับทางแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับและล่าสุดเราเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับใบขับขี่นะครับแล้วก็พาสปอร์ตเนี่ยเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันนี้ละครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเรียกว่าครอบคลุมครับเวลาประชาชนอยากเช็คข้อมูลตัวเองหรือแสดงว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์อะไรเนี่ยก็สามารถเข้าไปเช็คจากแอปนี้ได้เลยครับ
อืม อืม อ๋อคือ ไม่ต้องเหนื่อยค้นหาอะไรในกูเกิลละเข้ามาแอปนี้แอปเดียวนี่วิธีการดาวน์โหลดต่างๆนี่ยุ่งยากไหมคะ
ครับก็จริงๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับสามารถเข้าไปค้นนะครับไม่ว่าจะท่านจะใช้ระบบ
ค่ะ
Android ก็ไปเช็คที่ Google Play นะครับถ้าเป็น
ค่ะ
iOS ก็เช็คที่ App Store ได้นะครับ Search คำว่าทางรัฐนะครับก็จะสามารถเข้าไปใช้ได้นะครับโดยดาวน์โหลดแล้วเนี่ยนะครับจะต้องรบกวนนะครับต้องมีการยืนยันตัวตนนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็อาศัยการถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนกับหน้าของตัวเรานะครับซึ่งอันนี้ต้องเรียนว่าวางใจได้นะครับเพราะเป็นแอปพลิเคชันของหน่วยงานรัฐจริงๆนะครับคือ DJ เป็นผู้รับผิดชอบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเช็คข้อมูลบางอย่างเช่นเครดิตบูโรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องรบกวนไปยืนยันตัวตนนะครับอาจจะผ่านแอปพลิเคชัน d.dota ของกรมการปกครอง
ค่ะ
หรือว่าไปยืนยันตัวตนผ่านตู้บุญเติมนะครับ
อืม
ไปรษณีย์ไทยหรือว่าจะเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำขั้นตอนการยืนยันตัวตนได้ครบถ้วนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถจะใช้แอปนี้ได้เลยครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ
ค่ะก็เป็นการยืนยันตัวตนอีกชั้นหนึ่งเนาะก็จะได้เข้าสู่บริการแอปพลิเคชันนี้นะคะตอนดาวน์โหลดเนี่ยพิมพ์คำว่าทางรัฐได้เลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับเป็นภาษาไทยเลยครับทางรัฐครับมันก็จะขึ้นมาให้ครับ
อ๋อ อา
แล้วที่ต้องให้ยืนยันตัวตนต้องเรียนว่าอาจจะดูเหมือนยุ่งยากแต่จริงๆตอนนี้ไม่ยุ่งยากนะครับแล้วถ้า
ค่ะ
เราทำตรงนี้เราถึงจะมั่นใจไงครับ
อืม
ว่าคนที่เข้าถึงข้อมูลของท่านเนี่ยเป็นตัวท่านจริงๆนะไม่ใช่คนอื่นเข้ามาเข้าได้ง่ายๆอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยมั่นใจเรื่องของความปลอดภัยข้อมูลด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือด้วยนะเป็นสถานที่ที่เราจะไปยืนยันไม่ใช่ว่ายืนยันในแอปอย่างเดียวอะนะคะ
ครับใช่ครับ
อืมค่ะ อย่างเครดิตบูโรปกติต้องเสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าไปเช็คในแอปนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ครับ ถ้าเป็นแบบย่อนะครับมันไม่มีค่าใช้จ่ายครับตอนนี้ที่เราเช็คได้จะเป็นแบบย่อนะครับเพราะฉะนั้นสามารถจะดูยอดรวมได้ครับว่าเป็นยังไงอย่างนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็น่าจะเพียงพอกับการใช้งานส่วนใหญ่นะครับ
อืมค่ะก็สุดท้ายผลก็จะบอกแค่ว่าติดหรือไม่ติดถูกไหมคะก็จะทราบผลตรงนี้
ก็ใช่ครับใช่ครับจะบอกยอดเลยครับว่ามีตัวเงินเท่าไหร่อย่างไรบ้างครับเพียงแต่ว่าไม่ได้แยกเป็นรายรายการหรือรายบัญชีให้
อ่า
ครับจะเป็นยอดรวมให้
อ่าค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความสะดวกสบายที่จะเกิดขึ้นเข้าไปในทางรัฐซึ่งอยู่ในแอปทางรัฐเนี่ยนะคะ อยากจะให้ดร.สุพจน์นะคะเชิญชวนคุณผู้ฟังเข้ามาใช้บริการแอปซูเปอร์แอปของเราหน่อยค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับท่านประชาชนทุกคนนะครับมาทดลองนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ทางรัฐนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็จะได้สามารถตรวจสอบได้นะครับว่าข้อมูลต่างๆของท่านเนี่ยที่ไปอยู่ตามหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงได้จากแอปเดียวนะครับเรียกว่าอำนวยความสะดวกมากนะครับรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ ใบขับขี่นะครับพาสปอร์ตบัตรประชาชนนะครับต่างๆเนี่ยตรวจได้จากที่เดียวเลยนะครับถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดท่านก็จะสามารถติดต่อกับหน่วยงานรัฐเพื่อจะขอแก้ไขได้นะครับแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเรื่องเครดิตบูโรสิทธิต่างๆได้ติดตามเรื่องเงินอุดหนุนต่างๆได้นะครับเรียกว่าเราจะพยายามพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ต่อเนื่องไปนะครับเพื่อให้สามารถจะ มีบริการใหม่ๆที่ท่านสามารถขอจากภาครัฐต่อไปได้ด้วยนะครับเป็นถ้าสนใจนะครับข่าวสารจากทาง DGA นะครับหรือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลก็สามารถติดต่อทางโซเชียลมีเดียเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter หรือ Instagram นะครับ
ค่ะ
ภายใต้ชื่อที่เรียกว่า DGA Thailand นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็สามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนี้ได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะ